โพกเขานะ มันหนักแน่นมาก
ไม่ได้อะ
คุณครูคะเหลือวันเดียวแล้วนะคะเอาอีกแล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ จะชอบเขาดาวตลอดเวลา
ทำไมเหรอ
เหลืออีกวันเดียวจะต้อง
แล้วทุกคนก็จะใจเสีย
on stage แล้ว
on stage อะเป็นยังไงอะความรู้สึกยังไงอะ stage ใหญ่ production ใหญ่
ใช่
นักดนตรีเป็นมืออาชีพนักดนตรีนะ เล่นให้กับซูเปอร์สตาร์หมดเลยนะ นักดนตรีวงเนี้ยวงของ
ใช่นะดนตรี
Mr. Music อะ
เห็นพี่ซันนี่บอกว่าอ๋อพี่มือกลองนี้เขาเป็นของใครนะคะ
โอ้โห
อืม
เขาทุกเกือบเยอะทุกคนเลยอะที่เล่นให้กับซูเปอร์สตาร์ คือ production ใหญ่มากเลยอะ โอ้ <laughs> แล้วเล่นให้หนูหนูร้อง
ยอด
แต่เขาเล่นกันแบบ
ดีๆ เต็มๆเลยนะ
เต็มๆเลยค่ะ
หนูก็อยากลองทีแต่มัน แพลตทุกวีค ปลิ้นทุกวีค
และ
ไม่ค่อยพอ
รออยู่จ้า รออยู่รอพร้อมโชว์
แต่กี้ซ้อม ให้น้องแม็กอะไรนะมีผู้ชายนั่งแบบว่าจับมือเจ้าสาวแล้วหอมน้องแม็กหอมจริงด้วย
นะ
บอกว่าพรุ่งนี้จะไม่ล้างมือ1 เดือน
พี่ไม่ยอมหอมอ่ะ
รีบล้างมือเลยน้องแม็ก
พี่ทีหื่นนะคะ
พี่ หื่นนะคะยังคงยังนึกท่าอยู่ตะกี้นึกไม่ทัน
จะดันมือเข้าไปก็มีการกดมือด้วย
อุ้ยเจอครูเอก
แล้วพี่ออฟอ่ะพี่ออฟอ่ะ พี่ออฟอ่ะ
พี่ออฟโอเคพี่ออฟเหมือนตุ๊กตามันดุกดิกตลอดเวลา
อืม
นิ่งๆน่ารักอ่ะ
เสร็จยังเนี่ยพร้อมโชว์ยังเนี่ย
เสร็จแล้ว อาจจะเละเทะนิดหน่อย
เราก็
ของเราสวยมาก
เราก็
ใช่ใช่ไหมเชื่อเชื่อเชื่อ
อืม
เชื่อเชื่อคุณแจสอนเชื่อ
พี่เป็ดพอพี่เป็ดเข้าไปใช่ไหมแล้วพอพี่เป็ดบอกนะโอ้โหแล้วหน้า
หนูเชื่อ ครูเขากลัวหนูไม่เชื่อนะ
พี่ เอกเสียเลยนะ
เขากลัวหนูว่าจริงๆค่ะครู
พอพูดเสร็จออกไปดีกว่ากู เดินออกดีกว่า
ๆเพราะว่าทำไมคุณเป็ดไปแป๊บเดียวเองห้องนี้
ครูรีบพูดจากคุณแจซอน
ไม่ไปปา
ไปปาระเบิด
ก่อนที่จริงๆแล้วค่ะครูจริงๆ
ระเบิดแป๊บนึง
จริงนะคะ
หนูจริงๆแล้วคุณครู
เสียงดังเสียงดัง
อะไรนะ
แต่งเป็นบาร์บี้เลยนะชมพู
จริงนะคะคุณครู มันอย่างนี้นะคุณ
ไม่หนูอ๋อมัน พี่เขาจำได้ถุงเท้าอย่างเดียวครู
ครูแหลวมากแล้วดูดิ น่ารัก
แต่ชุดน่ารักมากเลยค่ะเป็นเชอรี่หมดเลย
เชอรี่เชอรี่
แต่ครูชอบนะชุดพี่กุ้งครูชอบคำว่าเอกอีกเอกเอกอ่ะ
เชอรี่ เออหนูก็ชอบค่ะ
แปดแปดแปด
แล้วครูถ้าครูมีร้านเสื้อครูจะตั้งชื่อกาบกาบกาบ
กาบ
แข่ง
เป็นคู่แข่งเอ็กเอ็กเอ็ก
เออกาบกาบกาบ
กาบกับกาบกาบ
กาบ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  พร้อมโชว์ไหมพี่เอกไปสนุกหรือยังลูก
ผู้เอกโชว์คนอื่นแล้วโชว์
โอเคอยู่นะ
อยู่แล้ว
ผมผู้เอกทำเองป่ะคะ
เปล่าไปงาน
ตื่นเช้ามาเป็น
ตื่นเช้ามาเป็นมาเซ็ตก่อน you know เซ็ตก่อนนอนโอเค
อย่า
เราอยู่ต่อหน้าฝูงชนเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อันนี้เก้าอี้นี้เราก็จะไว้อย่างนี้
ไม่เป็นไรลูกปล่อย
สวยดีคุณครูว่าดูมีศิลปะมี
อยากจะเข้าไปนั่งในฮาเลมตรงนั้นนะเนาะ เดี๋ยววันไหนอ่ะเราเข้าไปนั่งในฮาเลมแล้วเราก็
เออไหม
ตึงด้วย
ขอต้อนรับสู่บ้าน af6 ครับ
เออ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 ทำโชว์
พี่
ไม่ให้เข้า
พวกเราเล่นอะไรกันอยู่กินข้าวนอกบ้านกันไหม กินข้าวนอกบ้านกันไหมวันนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่ ได้แล้วแล้วแล้วน้องนี่คิดคอนเซ็ปต์หรือเปล่าจ๊ะ ริชยองใช่ไหม
ผู้ไผ่เร็วผู้ไผ่
เอาให้ได้นะ
อุ้ยอยากกินนี้
แล้วพี่เป็ดไม่ต้องมาสร้างเส้นเรื่องใช่ไหมอันนี้หมูอันนี้ใช่ไหมแก
เปิดตัว
อันไหนหมู
เออพี่เป็ดไปซ้อมกันก่อนลูกแล้วเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวครูกินด้วยครูก็อยากกิน
ใหม่เหรอ
เอาน้ำขอน้ำ
ฝากมาให้เหรอ เอาจริง
เครื่องแบบหมอน
อะ
มันหายอ่ะ อันเก่ามันเสีย
เมื่อกี้พูด
อันนี้มันยังบีบแรงอยู่เจ็บ
หมดยังเลยอ่ะ
อันนี้ก็เจ็บ
ไม่เราชอบอันนี้เอามาติดหู
ทำเล็กๆทำเยอะๆ อะไรของเขาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ที่ครูพูดแล้วไม่มีใครค่ะไม่มีใครแก้แล้วจานี่บอกแก้ไม่ทันจานี้ที่เมื่อกี้ครูพูดอะไรผิดนะเอาไมโอ้โห
ไม่อะไรนะไม่ที่ไหนมือ
เอาไม
เอามือที่ไหนไม่
เอามือที่ไหนไม่น้องไม้เอารู้จักไหม
มือไม่ไหนถือมือ
มือไหนถือไม้ไหนถือมือน้องไม้เข้าใจ
ไม่ไหนถือมือ
พี่เป็นสายกุญแจตอนอะไม้ไหนถือมือ
ไม่ไหนถึง
เดี๋ยวจะให้กุญแจซอนก็ทำท่านี้แล้วทำสวยๆแล้วก็ทำอย่างนี้
ไม่ไหนถือมือ
แล้วก็
มือ
นะเด็ดๆนะ
จ่อปากเต้น
จ่อปากเต้นได้เลย
เดี๋ยวเรา standby รอเลยนะลูก เดี๋ยวเต้นแล้วก็
เต้นกันเลยไหม
น้องลี่ น้องลี่ ไม่รู้
ก็ได้นะลองดูไหม
อุ้ยต้นหนาเต้นง่าย
ใช่เถอะเขาอยาก
โอ้ซิม แค่นี้แหละซิม
เปิดหาทำไมหาเรื่องอ่ะ
ตันมากๆเลยอ่ะ หมายถึงส้นเนาะมันไม่ใช่ส้นแหลมใช่ไหม
ตอนนี้เราก็ไม่ต้องซ้อมตอนนี้เราไม่ต้องซ้อมเพลงเดี่ยว
มันจะเรียกนึกว่าน้องหล่นเลแล้วนะ น้องหล่นเล
อันนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสาม อย่าอย่าอย่าจึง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  ตรงนี้จึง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 อย่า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 จึงนี่นี่นี่ จึง
แล้วก็อ๋อแล้วก็
จึง จึง จึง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  เดินก็ไม่ดีฉันมันไม่ดีเท่าไรนั่นก็จะไปเธอบอกให้ฟังอยู่ทุกวันนั่นก็ไม่ฟังหัวใจที่มีให้กันนอนไม่ต้องการสรุปมันไม่เข้าตา
เย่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  ตื้อตึงตื้อตื้อตึง
ขอถ่ายตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวจำไม่ได้
ตั้งแต่แรกเหรอ
ตั้งแต่ 5 6พร้อมไป
ตึงตึง ตึงตึงตึง
เย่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 
แล้วก็เย่
เย่เย่เย่
มา
วนวน นอนก็ไม่ดีฉันคงไม่ดีเท่าไหร่นอนเมื่อจะไปเธอบ่นให้ฟังอยู่ทุกวัน
นอนก็ไม่พอหัวใจที่มีให้กันนอนไม่ต้องการสรุปว่ายังไม่เข้าตา
เย่เย่เย่
แล้วก็หันกลับมาเห็นว่าจะไปไม่มีฉันในสายตาเห็นว่าจะลาอยากจะลาก็รีบไปเห็นว่าห่วงกันหรือเธอแค่เพียงเสียดายโอ้ยไม่เท่าไรรู้สึกในใจก็แค่นี้เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บมันมากกันนิดเดียวแสบเล็กๆนะแสบเล็กๆนะอีกสักแป๊บก็หายไปเจ็บจี๊ดๆนะเจ็บจี๊ดๆนะแบบอะไรอยู่เหมือนกันแต่เล็กๆนะแบบแป๊บๆนะเจ็บนิดๆไม่ถึงตาย
โอเคขอบคุณค่ะ
ฮะ
ผู้ชาย ไปไหนอีกแล้ว ผู้ชายมานั่งนี่ลูก
เจ็บอ่ะ
ผู้หญิง stand by
ผู้หญิง stand by เลย
อ๋อมาไป
ขอไมค์ด้วยครับ
อ๋อมาไปก่อน